สวัสดีครับเพื่อนๆชาวตามประสาชาแนลครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแยกต้นอโกนิมาเกล็ดมังกรนะครับผม อันนี้คือต้นอโกลนีมา เกล็ดมังกรนะครับผมชอบตรงที่ใบเขาจะมีสีเขียวที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ด่างตรงที่เขาเป็นด่างนะครับเขาก็ จะสีค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดมากนะครับจะเป็นด่างเป็นเขียวอ่อนแล้วก็ขาวนะครับในส่วนของคำว่าเกล็ดมังกรเพื่อนๆดูด้านหลังนะครับผม ด้านหลังเขาจะเป็นนูนๆออกมานะครับผมด้านหลังก็จะเป็นนูนเป็นเกล็ดออกมา แบบนี้แล้วก็ลำต้นเขาก็จะเป็นด่างๆลายๆแบบนี้นะครับ นี่ พอเราปลูกใส่กระถางแล้วเขาจะสวยมากครับผม ต้นนี้แต่ผมก็ เอาลำต้นของเขานะครับไป วางใส่ใน กระถางไว้นะครับผมแล้วเขาก็แตกออกมาตอนนี้ มีหลายหลายต้นหลายหน่อนะครับผมก็เลยจะไปแยกใส่กระถางที่ผมเตรียมดินไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับผม แต่ก่อนไปชมคลิปเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามประสา Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่นะครับอันนี้คือต้นที่ผมเพาะไว้นะครับผมเพาะจากลำต้นของเขาลักษณะลำต้นของเขาก็จะคล้ายๆต้นสาวน้อยป่าแป้งนะครับผม นี่เป็นน่าจะเป็นพืชตระกูลเดียวกันน่าจะเป็นต้นตระกูลเดียวกันเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ คือถ้าต้นเขายาวก็ตัดออกนะครับพอตัดออกก็เอามาวางใส่กระถางไว้เอาดินเอาอะไรกบไว้ เขาก็จะแตกออกมาแบบนี้นะครับผมพอแตกออกมาได้แบบสวยแบบนี้แล้วผมก็จะเอา ตัดเอาส่วนนี้นะครับผมแยกเอาเพราะว่าเขาน่าจะแข็งแรงแล้วนะครับเอาไปใส่กระถางที่ผมเตรียมดินไว้นะครับเมื่อสักครู่นี้มี7กระถาง แต่ผมก็จะมาดูว่าผมจะได้เอาไปสักกี่กระถางดีนะครับ ก็จะมี1อันนี้ได้เนาะ2 3เอาต้น3 4 5 6 7น่าจะได้อยู่น่าจะได้พอดีอยู่ครับผมเดี๋ยวผมขอตัดขอแยกก่อนนะครับ นี่นะครับไปแล้ว1ต้นนะครับผมตัดออกมาแบบนี้นะ ตัดแล้วก็ดึงนะครับเพราะว่าเขามีรากอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ นี่อันนี้ก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับ2ต้นนี้ด้วย3 ไม่แน่ใจว่าผมเลี้ยงไอ้ตัวนี้ไว้ยังไง เราก็จะทำเหมือนกันนะครับ ก็ได้แล้วครับ ได้ละซื้อ นี่ครับเราก็ได้มาแล้วนะครับทั้งหมด7ต้นนะครับผม ทั้งหมด7ต้นนะครับนี่ อันนี้เรียกว่าอะโกลนิมาเกล็ดมังกรนะครับ ลักษณะของต้นเขาจะเป็นลายๆนะครับด้านหลังใบเขาจะเป็นเกล็ดแบบนี้นะครับด้านหลังใบจะเป็นเกล็ด ด้านหน้าก็จะมีเป็นลายแบบนี้ลายเขียวอ่อนแล้วก็ลายขาว สีสวยนะครับเพื่อนๆเอาแล้วเราจะเอามาลงกระถางกันนะครับ เราเพาะแล้วทุกต้นตอนนี้ทุกต้นมีรากหมดแล้วนะครับ เราก็เอามาใส่ในกระถางที่เราเตรียมไว้ได้เลย พอเขาโตขึ้นกว่านี้อีกหน่อยเราค่อยเอาเปลี่ยนกระถางนะครับ เพราะว่าพืชพวกนี้เขาจะโตขึ้นอยู่แล้วนะครับ เขาจะโตขึ้นตามเวลาอยู่แล้วนะครับ ลงไปกดดินให้แน่นหน่อยนะครับแล้วเราค่อยรดน้ำนะครับ พอเวลาเรารดน้ำไปเดี๋ยวดินเขาจะยุบลงไปอีกนิดนึงนะครับ ดินที่ผมใช้ปลูกอันนี้ก็จะเป็นดินที่ผมซื้อมานะครับผมถุงละ10 บาทนะ ก็จะเป็นดินพวกแบบเป็นหน้าดินผสมขุยมะพร้าว ผสม ปุ๋ยหมักผสมจุลินทรีย์นะครับผสมน้ำหมักนะครับ ที่เขาเขียนไว้นะ ที่เขาเขียนไว้หน้าถุงดินนะครับ ที่เขาแปะไว้ ครับเรียบร้อยละทั้งหมด7กระถางนะครับเรา7ต้น7กระถาง เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนี่ ครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ไอตัวขุยมะพร้าวโรยด้านหน้าไว้นิดนึงนะครับ เพื่อเวลาเรารดน้ำโดนเขาแรงๆเขาจะดินเขาจะไม่กระเด็นออกมาเขาจะไม่แตกออกมานะครับ ส่วนมากผมใช้นะครับผมก็จะใช้เป็นพวก ปุ๋ยชีวภาพเป็นน้ำหมักชีวภาพนะครับผมจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่าสารเคมีกับต้นไม้ผมนะ ก็จะใช้เป็นพวกแบบ เปลือกไข่ขี้เถ้า น้ำหมักจุลินทรีย์อย่างเงี้ยครับผมพวก EM อย่างนี้นะครับผม มาผสมกับน้ำรด จะมีทั้งแบบปุ๋ยแห้งนะครับแล้วก็เป็น ฉีดพ่นทางใบนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะมาสอนวิธีการทำพวก ปุ๋ยแห้งแล้วก็ ตัวปุ๋ยที่เราใช้ฉีดพ่นทางใบนะครับผมที่ใช้ตัวฟอกกี้ฉีดนะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับอโกนิมาเกล็ดมังกรของผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามประสาชาแนลด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่มีคำแนะนำดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาการใช้ปุ๋ย หรือว่าการปลูกอะไรอย่างนี้เพื่อนๆสามารถเม้นใต้คลิปได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวแล้วนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ
Sorry ass DJ.